สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามาชมต้นไหลต้นกกนะคะ ที่เพิ่นไปเอาไปทอเสื่อไปตำสาดเนาะ มาเบิ่งต้นไหลนะคะต้นไหลต้นกกนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พี่ฟ้าพากินเที่ยวจะพาเพื่อนๆไปชมลักษณะของต้นไหลนะคะ ต้นกกราชินีนะคะ มีลำต้นที่กลมนะคะ ลักษณะของใบก็จะเป็นใบที่แผ่ออกเป็นแฉกตรงไม่ห้อยลู่นะคะ ใบของ กกนะคะ ไม่ห้อยลู่นะคะ บานเลยนะคะ เป็นพืชล้มลุกนะคะที่ ชอบเป็นพืชที่ชอบแดดนะคะ นิยมปลูกไว้ใกล้ๆบ้านนะคะ ปลูกใกล้ๆบ้านในที่มีความชื้นหน่อยนะคะ ชื่อท้องถิ่นที่เราเรียกกันก็คือเป็นต้นไม้นะคะ หรือว่ากกลังกาหญ้ากกนะคะ หรือกกกลมนะคะ คือชื่อของเขานะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ต้นกกเวลาชาวบ้านเขาเอามาสานหรือมาทำมาทอเป็นเสื่อเป็นสาดแล้วเขาก็เอาไป ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เช่นเป็นเสื่อเป็นกระติบข้าวนะคะ ของทิชชู่ไม้จิ้มฟันนะคะ กระเป๋าหิ้วหลายๆอย่างนะคะ คือผลิตภัณฑ์จากต้นของกกนะคะ กกไหลหรือนะต้นไหลหรือกกราชินีนะคะ เป็นพืชล้มลุกที่มีอายุหลายหลายปีนะคะ ขนาดของต้นเขาก็จะอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ ชอบขึ้นในที่มีดินเหนียวแล้วก็ที่ชุ่มชื้นนะคะ ใบมันก็จะแผ่ออกนะคะ ใบแผ่ออกสวยงามเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เป็นแฉกๆนะคะ เมื่อเมื่อกกออกดอก กกนี่จะออกดอกช่วงปลายฤดูฝนนะคะ เมล็ดก็จะร่วงลงไปที่ดินนะคะ ก็จะเกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมานะคะ หรืออีกอย่างก็คือมีการแยกหน่อออกไปปลูกนะคะ เมล็ดหล่นหล่นในในปีนี้ปีหน้าเขาก็จะเริ่มเป็นต้นใหม่ขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นวัชพืชนะคะ ที่เจริญเติบโตได้ดีในช่วงฤดูฝนนะคะ เป็นลักษณะที่ เอ่อลักษณะลำต้นที่แตกแตกกอออกมาเรื่อยๆนะคะ ลำต้นนี้ก็จะเหนียวมาก นะคะ ประโยชน์ของ เอ่อต้นไหลนะคะ ก็จะมีสามารถเป็นยารักษาโรคก็ได้นะคะ ใบใบสามารถก็คือเอามาตำใช้เป็นยาฆ่าพยาธินะคะ ใช้ทาบาดแผลก็ได้ ส่วนต้นเขาก็เอามาเป็นเอามาต้มดื่ม เอามาต้มเป็นเครื่องดื่มก็ได้นะคะ รักษาโรคท่อน้ำดีอักเสบนะคะ ขับปัสสาวะได้ด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นเสื่อที่ที่เขาทอจากผลิตภัณฑ์ของต้นกกนะคะ พอทอได้เสร็จเป็นเสื่อเขาก็จะนำไปทำดัดแปลงเป็น หลายๆอย่างเลยนะคะ เช่นเอาไปดัดแปลงเป็นกระติบข้าวนะคะ
ก็อีแพ้ว่าเนาะ
กระติบข้าวที่
หลายคนอยู่เด้ล่ะ
ใช้อยู่ตามอีสานบ้านเฮานะเพื่อนๆ
ตัวหลายเด้ซ้ำนั่น
สวยงามมันมีหลายละมีหลายลายเนาะ หลายลาย
พ่อใหญ่แดงแต่พ่อใหญ่แดงขับรถอยู่นะ
กว่าจะมากว่าจะมาเป็นกระติบข้าวนี้ก็คือ
บ่แดงนี่ล่ะแดงน้องพ่อใหญ่พัด
มี
อ๋อ
มีการขั้นตอนในการทำที่หลายขั้นตอนพอสมควรนะคะ
พ่อใหญ่ตายกันตายยั่งกับมันยั่งล่ะเอาพ่อใหญ่แดงไปน้ำแน่ผู้ใหญ่ไม่แม่น้ำผู้ใดก็ไปน้ำผู้นั้นตัวกันนะปากก็บ่บิดไปไปน้ำ
นี่
สำหรับดอกของต้นไหลนะคะ ก็จะมีรสฝาดเย็น เราจะเอาไปต้มกับเอาต้มกับน้ำร้อนแล้วก็อมนะคะ แก้แผลเปื่อยผุพองในปากได้ แล้วก็เหง้าของต้นไหลนะคะ ก็จะมีรสขมหน่อยๆ ก็เอาไปต้มกับน้ำดื่ม หรือบดเป็นผงละลายในน้ำร้อน แล้วก็ดื่มบำรุงธาตุนะคะ ประโยชน์ต่อประโยชน์ของต้นไหลนะคะ ก็จะทำเขาก็จะทำเป็นเสื่อปูนอนนะคะ ทำบางทีก็ทำเป็นผืนยาวๆนะคะ เอาไว้เอาไว้ตามวัดตามโบสถ์ทำเป็นที่นั่งนะคะ ที่นั่งของคนที่ไปวัดไปโบสถ์นะคะ แล้วก็เอาไปทำกระเป๋าของสตรีนะคะ ทำเป็นหมอน ทำเป็นเสื่อพับนะคะ แล้วก็ดัดแปลงเป็นกระติบข้าวนะคะ กล่องกระดาษทิชชู่ กล่องไม้จิ้มฟัน ทำเป็นหมวกพับนะคะ หรือซองหรือซองใส่เอกสารนะคะ นอกจากนั้นก็ในด้านงานในด้านภูมิทัศน์นะคะ ก็จะใช้ปลูกเป็นไม้ประดับริมสระในสวนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นแหล่งหลบซ่อนตัวของสัตว์น้ำตัวอ่อนนะคะ และในต้นไหลที่มีคุณสมบัติในการบำบัดน้ำเสียนะคะ ก็ปรับสมดุลได้ด้วยนะคะ วันนี้พามาชมต้นไหลนะคะ กกราชินีนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาเยี่ยมเยียนทักทายนะคะ เนี่ยลักษณะต้นไหลนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว แต่ยังไม่มีเวลาตัด เดี๋ยวจะตัดงวดหน้าเราจะพาคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจะพาไปเพื่อนๆไปตัดนะคะ มาตัดไหลไปทำเสื่อนะคะ เอาไปดัดแปลงทำหลายๆอย่างนะ ผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้พี่ฟ้าด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ เพื่อนๆ เราจะไปตัดต้นไหลกัน สวัสดีจ้า